Yeah, they just wanna see me in the grave. Came out the law in the rave. Uh, oh no, I can't wait. You can read what you sow in the day. I was down, now I'm up to the plate. Got a couple hits, cause you know I cannot play. Yeah, we gon' win it no matter what they say. Got the stick, we gon' bring it out the safe. I was down below the commas. I put dollars on my head like I don't wanna. Yeah, I'm proud of what I did, I'm gonna come up. Yeah, you left me on red, so don't try to run up. Want no smoke, then come in peace. Flow so foreign overseas. Got them praying, they like please. They want cheddar, not no cheese.
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง twenty-three Mania นะคะ ตอนนี้ค่ะวันนี้นะคะ เราก็กลับมาที่สนาม คริปโต ดอท คอม อีกครั้งหนึ่งอ่ะ และตอนนี้เราก็อยู่หน้าสนามแล้วนะคะ เตรียมตัวจะเข้าไปดูการซ้อมก่อนเกมค่ะ หู คนคับคั่งมากเลยอะค่ะ วันนี้ก็คือมีเกมนะคะ เป็นเกมเอ่อ Toronto Raptors กับ แอล เอ Clippers ค่ะ นี่ค่ะ เราจะเห็นใส่เจอร์ซี่ แล้วก็คนก็เริ่มมาแล้ว นี่ก่อนเกมนานมากเลยอะแต่คนก็แบบมากันเต็มไปหมดแล้วค่ะ นี่นะคะ บรรยากาศ
Anybody else?
ข้างหน้าค่ะ
Last two doors right here.
ไอ้ไม่ได้มาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
เมื่อกี้มัวแต่ไปเตรียมงานแล้ววุ่นวายไปหมดเลย เดี๋ยวก็จะมีเจ้าหน้าที่รับกลุ่มเรานะคะ เข้าไปข้างในค่ะ แล้วก็จะพาลงไปดูก่อนแข่ง
ก่อนเกม
แม้แต่ว่าถ้าเกิดเราอะ
สองชั่วโมงก่อน
ต่อ ต่อให้เราซื้อตั๋วแล้วเราเข้าไปดูเกมก็จะไม่ได้เห็นนะ การซ้อมแบบนี้เนาะโอเค เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันค่ะ นี่นะคะก่อนเข้าค่ะเขาก็จะมี wristband ให้เราใส่แบบนี้นะคะ เป็นไงบ้างคะตอนนี้รู้สึกดีขึ้นไหมคะ
เดี๋ยวรอให้ทุกคนเข้าไปแล้วจะสบายใจกว่านี้ครับ
คือเรารู้เลยค่ะว่าตอนนี้พี่เด้ เครียดมากเลย
One more can make it for five
ค่ะ อยาก จะให้ทุกคนได้เข้าไปแบบ อย่าง
we come
อย่าง ราบรื่นนะคะ
five to five
เมื่อกี้เราก็ได้ถามทางเจ้าหน้าที่แล้วนะคะเขาบอกว่า
ไม่ไม่อันนี้ของเอเอ๊ะเอมีรูปเขาแล้วนี่นะ
kawhi กับ Paul george เนี่ยอาจจะมา warm up น่าจะเป็น kawhi แหละค่ะที่มา warm up แต่วันนี้เราคงไม่ได้เห็นเขาในเกม เดี๋ยวเรามารอดูค่ะ เรามารอดูว่าวันนี้จะโชคดีได้เห็น kawhi ไหมไหนๆก็โชคดีมาตลอดทั้งทริปแล้วเนี่ยต้องโชคดีให้หมดทริปค่ะ ตอนนี้เราก็มาปริ้นตั๋วสำหรับทุกคนนะคะ น่ารักมากเลยค่ะ เจ้าหน้าที่แบบดูแลช่วยเหลือดีมาก nice มาก แล้ววันนี้อ่ะโชคดีลำดับแรกคือ เดี๋ยวถ้าเราเข้าไปเนี่ยเขาเตรียม bobblehead ของ Paul George เนี่ยไว้ให้กรุ๊ปกรุ๊ปสำหรับกรุ๊ปนะคะที่เป็นกรุ๊ปพิเศษก็มาอยู่แล้วอ่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็เข้ามาแล้วนะคะ
So
เข้ามาแล้วค่ะ วันนี้เราได้souvenir พิเศษบ้างไหม Oh my god thank you so much Oh
so you gonna leave now? Okay.
so happy นี่ค่ะ เป็น bobblehead Paul George นะคะ โอ้
ไปครับ
เอาค่ะ
ไปครับ
ไปค่ะ ตอนนี้เรากำลังลงไปแล้วค่ะ โอ้ย Here. Yeah, good. โห คือมันจะเป็นบรรยากาศที่แตกต่างกันกับตอนที่เราเข้ามาดูเกมแล้วซ้อมค่ะ อันนี้คือต้องไปเตรียมงานก่อนข้างหน้าเลยอะค่ะ
ฝั่งนี้คือ Clippers ฝั่งนี้คือ Raptors ครับอีวิซ่าซูบัก
อ่าฮะ ไหนไหนเฮ้ยซูบัก
นี่ครับ อีวิซ่าซูบัก
อีวิซ่าซูบักโอเค ไหนมีใครอีกอะเนี่ย เฮ้ยใกล้มาก เอาลงมาอีก กรีด โอ้เข้ามาแล้
ใช่ครับ
ว ตอนนี้เห็นใครบ้างเลยไม่แน่
อันนี้มีซูบักครับ
เออแล้วเดี๋ยวจะเก็บไปให้ไปฝากเพื่อนๆเยอะๆเลยค่ะ
ตัวใหญ่มาก
โอ้ยใหญ่มากโอ้ คือดูในทีวีว่าใหญ่แล้วอ่ะใหญ่ลงไปอีก
เดี๋ยวรอพอจอร์จรอพอจอร์จ kawhi มาซ้อมยิงนิด ๆ หน่อย ๆ
เอออย่างน้อยก็ยังได้เห็นนะ ขอให้ได้เห็นนะ
Honestly, I don't know who the fuck to trust. Is she my friend or my foe? I'm off the exit draw. Yeah, she give me that maybe I was roll. I remember back when I was younger, I was happy. Nowadays, feel like no one understand me. I'm good at artist, still on block, Bambi. Bad bitch, yellow taxi. She wanna eat me like candy. Run up the racks, track me. Uh, I run up the racks like an athlete. Big facts, you're the dick, Six Flags. Ballin' like, think fast, told her I love her. I ain't really mean that, yeah. Now they just people like friends. Remember way back, she was lovely. These bitches sneaky can't cuff. I got four hoes that went topless. I remember, I remember, I remember, I remember. I remember, I remember, I remember, I remember. Remember I sound dog food, no
โอ้นี่อะไรอะคะเนี่ย
นอกจากได้ bubble Paul George แล้วนะครับ ยังมีเอาไว้ตะโกนครับ Clipper Clipper
เจเบอ ร์แล้วเขามีอะไรแจกเขามีเสื้อไม่ใช่หรอ
มีเสื้ออีกครับ แต่เสื้อต้องไปเล่นเกมหน่อย
เออเอาลองดูหน่อยไหม
โอ้โห ยากเหลือเกิน
เอาหน้าอย่าดิอย่าป๊อตต้องลอง
จะลองยังไงดี
เฮ้ยแอล เอ Clippers จะเป็นแบบนี้นะคะ จะมีกิจกรรมเยอะ แล้วก็มีของแจก มีอะไรเต็มไปหมด
อ๋อ มันต้องลงทะเบียนน่ะ
มา เอ๊ะ นี่เราเข้าเกมผิดหรือเปล่าคะไม่แน่ มีเสื้อเลบรอนเจมส์ด้วยค่ะ
<laughs>
ไม่ผิดเกมนะ
คือตอนนี้ก่อนเกมเริ่มนะครับ เราสามารถเดินไปได้ เพราะว่าเราอยู่โซนนี้ ถือว่าเป็นโซนแบบค่อนข้างข้างล่างละ
Is it good?
ไป
You haven't had a bite yet? Go for it. Go for it. Take your time.
โอ้วันนี้รู้สึกว่าลงมาล่างมากเลยอะ
แต่ว่าเราอยู่ข้างหลังมานั่ง Raptor หน่อยนะครับวันนี้
<laughs> แต่ไม่เป็นไรเราใส่เสื้อ Clippers วันนี้ เฮ้ย เหมือนเจ้าหน้าที่เขาไม่ค่อยดุเหมือนตอน เหมือนตอนเหมือนตอน เหมือนตอน lakers เลยอะ ฮัลโหล โอ้
โอเค thank you
โอเค เขาบอกว่าให้ขยับไปอยู่แถวนี้หน่อย
เขาบอกว่าเขาบอกว่าเราเลยเลยโซนเราแล้ว เลยโซนเราแล้ว อย่า
แต่ตูมีความรู้สึกว่าเจ้าหน้าที่
อย่าอย่าอย่าลงไปเยอะมาก
เออ
มันเลยค่าตั๋วเราละอะไรเงี้ย
<laughs> แต่มีความรู้สึกว่าเจ้าหน้าที่ของ
โอ้โห
Clippers ใจดีกว่านะ เฮ้ย นักกีฬาเหรอ เนี่ยค่ะ นี่เป็นทางออกนักกีฬาของทาง Raptors นะคะ โอ้ยพี่เด้เดี๋ยวใช่
พาสคาลเซียข้ามครับ พาสคาลเซียข้าม
ว้าว
ตะกี้เนี่ยเรานั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามรอนตอนดอดูซ้อม
อ่ะฮะ
ตอนนี้เรามานั่งที่นั่งของเราแล้ว พาสคาลตัวจริงสูงมากนะฮะ
มาก
ขนาดตอนนี้ยืนอยู่ในสแตนชั้น สูงจากพื้นประมาณสัก สูงจากพื้นประมาณเกือบสองฟุตอ่ะ
All right, we on we on our phones.
ยังตัวไม่เท่าพาสคาลเซียข้ามเลยอ่ะ
I see it.
มาอยู่แล้วรอบตรงนี้ได้นั่นคุณลุกเคนา
ไหนนะ
All right, let's reveal what's in the bag.
ดูมือพาสคาลแล้วเหมือนบอลลูกบาสมันเล็กไปเลยอ่ะ
We got fries. What else? Come on, show show me what we got. We got a burger too. All right. Oh, oh, right. That's the way we gotta wash it down. You know.
ลุกเคนนาตัวจริงแม่นมากเลยพอจังหวะซ้อมนี่ไม่พลาดเลยอ่ะ ฝั่งโน้นอ่ะ
โอ
With the
มือมือ
้
ketchup pack.
ไม้ เป๊ะมาก
Let's go. Go ahead. twenty-seven, I see you.
โอ้ตัวใหญ่มากอะพาสคาลเซียคัมตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่มาก
เน่ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราพามาซื้อไก่ย่าง อันนี้เป็นไก่อะไรคะเนี่ย
ไก่ทอดเหรอฮะ
ไก่ทอด เออ ใช่กลายเป็นไก่ย่าง
ง่ายๆครับ
ไก่ทอดก็ประมาณนี้นะในสนาม
ไม่ต้องคิดมาก
แต่วันนี้ยี่ห้อแปลกๆ เหมือนไม่เคยเห็นเลย วันนี้เดี๋ยวจะพาเดินดูรอบๆนะคะ เพราะว่าเมื่อวันที่เข้าชมเกม แอล เอ Lakers อะค่ะ ตูนไม่ได้พาเดินเลย เพราะว่าอยากจะใช้วิธีเวลากับที่นั่งที่นั่งเนี่ยอยู่ตรงนั้นมากที่สุด
จริงๆเขามีวิธีสั่งแบบสแกนนะครับ แล้วก็รอมา pick up
ค่ะ
แต่เรารู้สึกว่าแถวมันไม่ยาว เราก็เลยเข้าแถวซื้อก็ได้
เหตุผลที่เรารีบซื้อแต่ตอนนี้เลยค่ะเพราะว่าเดี๋ยวถ้ารอนานกว่านี้นะแล้ว
เดี๋ยวคิวยาวฮะ
มีมีคนเข้ามาเยอะๆค่ะ แถวนี้ก็จะยาวเหยียดเลยจะสั่งลำบากมาก Okay, can I have one?
โอเค
Yeah, boneless fried chicken.
White meat or dark meat?
Sorry?
White meat or dark meat?
White.
Spicy or regular?
Regular.
And what, what sauce?
Uh-huh.
You get ranch? You get a ranch, Thousand Island, honey mustard, or spicy ranch?
Um, the one is not spicy. Maybe hun honey?
Honey mustard?
Yeah. Can I have the soda too? Like fountain drink?
What's the drink?
Um, do you have Mountain Dew? No.
No.
Can I have Sprite?
Yes.
Sure. Is it? Okay.
นี่นะคะ มาค่ะ ไก่ทอดของเราวันนี้กับกับซอส honey mustard แล้วก็มีสไปซ์แก้วนี้ค่ะ ค่าเสียหายทั้งหมดมาขยับก่อนค่ะ เดี๋ยวจะเกะกะลูกค้าท่านอื่น ค่าเสียหายทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ดอลลาร์จุดหกสิบสาม
แค่นี้นะ
ใช่แล้ว
กินรองท้อง
เออรองท้องค่ะ ถือว่าเป็น snack
หกร้อยกว่าบาท
ในสนามเนี่ยทุกอย่างราคาอาหารของกินทุกอย่างเนี่ยนะคะ มันจะสูงขึ้นกว่าข้างนอก
นี่นะครับความโชคดีที่นั่งของเราได้รางวัลได้ของที่ระลึกเพิ่มอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวลองไปดูครับว่าเป็นอะไร ทางนี้ครับเขาให้เอามาขึ้นก่อนจบครึ่งแรกนะฮะ
ประเด็นคือมันมีปิวๆอยู่ที่พื้นด้วยอีกใบหนึ่ง
อ๋อ โชคดี
เราก็เลย เอ๊ะเห็นปิวๆอยู่ที่พื้น เราก็เลยเออเห็นปุ๊บรีบเก็บเลย ตามไปดูอ่ะ อ๋อ เนี่ยนะคะ ยังไงคะเนี่ย
Excuse me.
So you see where it says M sixteen on that one like board?
M sixteen.
M sixteen, yeah, you go over there to get this. I don't know what they're doing over there, but I know it's an M sixteen.
What about this one?
This is to get like the clip, like the Clipper Girls like signature.
Oh, how can I get the the photo
I think I think you start at the front, yeah.
in in line? ตูนเอาดิตัวผู้หญิงอ่ะ
เอามา
Can I get one?
ก็น่าอันอันนี้คือยังไงนะคะ
ก็คือเขาเอ่อ Clipper Girl เขาแจกลายเซ็นครับ
อ๋อ
ให้กับให้กับแฟนๆครับ
น่ารักมากเลยอะแต่ละคนน่ารักมาก
ไหนได้บอกให้ขอให้ twenty-three Mania แล้วกัน
เออเออเออเอาเอาเอา Hi
To twenty-three Mania
Yeah.
twenty-three Mania.
Thank you.
Oh, thank you.
That's awesome. You're so cute. You guys so cute. น่ารักมากเลยค่ะแต่ละคนนะ
Thank you. แล้วเราก็จะแจกนะครับ ทุกคนเลย Laker Girl เอ้ย Clipper Girl Thank you.
เนี่ยค่ะแล้วเขาก็จะเซ็นทุกคนเลยนะคะ
เนี่ยเซ็นให้ทุกคนเลย ตามชื่อของเขาครับ
Oh, that's awesome.
ทุกคนโอ้โห จัดเต็มมากเลยอ่ะ
น่ารักมากเลยค่ะ คือคือ
ยิ้มแย
Clippers นี่ต้องยอมรับความ
้ม
entertain ของเขาเลยจริงๆนะ
ยิ้มแย้มทุกคนเลย
นะกิจกรรมเยอะและ entertain เขาน่ารักมากอ่ะ
คือเขาเป็นทีมรองนะฮะสำหรับเมืองเนี้ย แต่ว่ากิจกรรมเขาเยอะมากเลย คือว่าทุกคนเนี่ย มีของแจกมีกิจกรรมเพียบเลย
เออ Hi,
ขอบคุณนะครับ
thank you. Thank you.
โอ
เออเดี๋ยวเขาจะคุย
้จัดเต็มมากเลย
nice มากทุกคน We from Thailand. Say hi.
บอกให้ทำอะไรก็ทำทั้งนั้นเลยฮะ
น่ารักอ่ะ Yeah. You too.
Thank you
อ่านี่เราก็ได้ครบแล้วค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
เป็น
นี่ครับ
ลายเซ็นครบเลยค่ะ ไม่ครบนะก็เฉพาะคนที่อยู่ เออ
โอ้โห
เราก็entertain น่ารัก Yeah.
It's okay. Thank you, man.
Thank you.
Suck the condor.
ไม่รู้วันนี้ถ้าใส่เสื้อ Lakers มาเขาจะถ่ายด้วยหรือเปล่านะคะ
ขอบคุณ ครับ Thank you.
Thank you so much. Thank you.
โอ้ นี่ค่ะ นี่คือ bread พิซซ่าของระบอนนี่ วันนี้แหมไม่ได้มาดูระบอนเล่น เดี๋ยวก็มาอุดหนุนกินพิซซ่าของระบอนดีกว่า ตอนไปนิวยอร์กก็ว่าจะไปกินแต่ว่าไม่ได้ไปใช่ไหมคะ เพราะว่ามันไกลมาก
ใช่ครับ
วันนี้มาอยู่ในสนามแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะต้อง
จัดไป
อุดหนุนระบอนสักหน่อยนะคะ
เชิญครับ เข้าไปเลย
โอเค
ตูนตูน
โอ้ this one โอเค จะไปอยู่ตรงนู้นเฉยเลยผิดด้านมาแล้ว ที่ตูนชอบที่สุดอะตูนจะชอบกินไอ้นี่มากเลยค่ะเพปเปอโรนี เดี๋ยววันนี้เราสั่งเพปเปอโรนีกันดีกว่า อ๋อเขาให้เราสั่งเองเป็นการสั่งแบบให้สั่งกับคอมเลยค่ะ tap screen โอเค นั่นแหละเราต้องวันนี้เลยเพปเปอโรนีบวกไป นี่นะคะ มีราคาให้เรียบร้อยค่ะเพปเปอโรนีเสร็จปุ๊บ ประมาณเท่าไหร่เนี่ยสิบหกเหรียญกว่า เสร็จแล้วก็ pay now โอเค จ่ายตังค์ใส่ credit card ค่ะรูดปรืดรูดปรืดรูดปรืด มาถึงจริงมาถึงสนามขนาดนี้แล้วมี bread พิซซ่าเราจะต้องอุดหนุนเลบรอนเจมส์หน่อยนะคะ เรียบร้อยค่ะ รูดปรืดรูดปรืด yeah right there โอเค แล้วเดี๋ยวเราก็ไปรับพิซซ่าด้านนู้นนะคะ เย้ ได้มาแล้วพิซซ่าเลบรอน ทนไม่ไหวเลยค่ะ มาค่ะ
โอ
เจ๋ง้อ่ะ ชิมเลย
เอาเลยนะ
มันต้องชิมเลยใช่
ร้อนไหม
ร้อนแต่แบบก็ไม่ได้ร้อนมากขนาดนั้น คือแบบกำลังได้ อร่อยค่ะ ได้อุดหนุนเลบรอนแล้วสบายใจ
ไปเตรียมลุยดูเกม เดี๋ยวไปเอาของรางวัลก่อนครับ เราได้รางวัลโชคดี อยู่ที่เบาะอันหนึ่งแล้วก็ แล้วก็อยู่ที่พื้นอีกอันหนึ่ง นี่คือของรางวัลครับผู้โชคดี
โอ้โหมารับของรางวัล ดีงามมากอ่ะ อืม
คนมันมีโชคเนาะ
<laughs>
โชคดี
สวยสวยสวย
สวยดีฮะ ก็เดี๋ยว
ไม่ค่อยเห่อเลยอะใส่เลยอะ
เดี๋ยวเกมจะเริ่มแล้วครับ นิโคลัสบาทูมามายิงวอร์มแล้ว คนก็เริ่มทยอยมาแล้วนะครับ
คนก็เยอะแล้วนะ แต่จะบอกว่าตอนก่อนมารถติดเหมือนกันนะ
เด็ดเด็ด
Six nine from U N L V, number twenty-four, Ken Burke.
ตอนนี้ก็เป็นช่วงแนะนำตัวนักกีฬาแล้วนะคะ
At one forward, six nine, out of Florida State, number four,
เปิดตัวนักกีฬาละ
ตอนนี้เราเหมือนนั่งอยู่ในดงของ
Scotty Ball.
Raptor เลยนะฮะ
And the other forward, six nine, from New Mexico State, number
นั่นดิ
เราอยู่ในโซนของ
forty-three, Pascal Siakam.
เราอยู่ในวงล้อม ของ Raptor ทั้งดงเลย
Head coach for the Toronto Raptors, Nick Nurse.
ตายละ
เขาก็มีแฟนของเขานะ เอาละเปิดตัวครับ
เฮ้ยจริงๆมาละ
เปิดตัวของ โอ้โห
โว้
โอ้โห อลังการ แสงสีเสียง
เปิดตัวยิ่งใหญ่แสงสีเสียงดูเลเซอร์
โอ้โห
โอ้ มีไฟด้วยมีไฟด้วยโอ้
Standing ovation from Clipper faithful, but their fans have stayed loyal. They've been desperate for a team like this.
โอ้โห
This team never quits, keeps fighting back.
นี่ค่ะ
โอ้โห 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 ตัวไม่ถ่ายอย่างเงี้ย ไม่ทันแล้ว
Now, the Raptors starting lineup for our L A Clippers.
เมื่อกี้ตูนถ่ายเมื่อกี้ตูนถ่าย รูปกับนกนี่
At one guard, six two, eleven season from Boston College, number one,
ด้วย ไฟไฟไฟโอ้
Reggie Jackson.
ยโอ้
The other guard, six seven, his third year out of Minnesota, number seven,
อยู่ไงอยู่ ไง
โห
Abhi Coffey.
ร้อนเลยอ่ะรู้สึกว่ามีความ ร้อนมาเลยอ่ะ
The man in the middle, seven foot in his sixth campaign from Croatia, number forty,
เปิดตัวรุนแรงมาก
Ivica Zubac.
โอ้ร้อนมาถึงนี่เลย
At one forward, six eight in his fourteenth year from France, number thirty-three, Nico Batum.
เชียร์ สู้บากันได้วันนี้
โอ้โห
And the other forward, six eight, eleven season from North Philadelphia, number eight, Marcus Morris
โอ้
Junior Head coach of our L A Clippers, Tyronn Lue.
ไฟมาเป็นระยะระยะเลยนะคะไฟมาตลอดเลยอ่ะ
Ladies and gentlemen, our L A Clippers!
โอ้โหเปิดตัวได้ยิ่งใหญ่จริงอ่ะ
ควันเป็น
ใช้ได้เลยเนี่ยควันเต็มเลยเนี่ยขโมงอยู่เลยค่ะ เขาไม่ยืนอ่ะ เขาไม่ยืน เริ่มแล้ว บรรยากาศแจกเสื้อ แจกเสื้อ นี่ถอดเสื้ออยู่ ได้ไหม สนาม แอล เอ Clippers เนี่ยจะ entertain เก่งมากเลยอ่ะ โอ้เนี่ยค่ะตอนเบรกนะคะ
วันนี้เป็นวัน เอช บี ซี ยู Night นะครับ เอช บี ซี ยู นี่คือ มหาลัยของคนผิวสีก็ได้ครับ เรียกว่าเป็นมาตั้งแต่ในสมัยอดีต คือไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่า คนที่ไม่ใช่ผิวสีเรียนไม่ได้นะครับ เรียนได้ แต่สมัยก่อนครับเขาสร้างมหาลัยนี้เพื่อกลุ่มคนพวกนี้ สมัยก่อนมันยังมีการแบ่งชนชาติอยู่ แต่ปัจจุบันนี้น้อยลงเยอะแล้ว
เต้นเรียกรอบอยู่เต้นเรียกรอบอยู่ ยืนเลยป่ะยืนเลยไหม
I got this chrome in this Bugatti. Hey!
เดี๋ยวรอดูกล้องก่อน
Swag it out. Swag it out. Swag it out. I say rep your city.
มองกล้องอยู่มองกล้องอยู่
Man, assist Nico the two. Timeout. Raptors.
Clipper Nation, we got t-shirts for you, but you gotta be making. We got the Divine Nine helping out with the t-shirt.
เสื้อหน่อย เอ๊ะ
Where we at on this side?
โหดิช่วงเพลง คือ อะไรเนี่ยคนนี้อะไรเนี่ย
Two minutes. Two minutes remaining in the fourth quarter.
เฮ้ย
ได้อยู่
Two.
เฮียโคตรมันเลย
โอ้
เฮ้ย โอ้
โอ้เก้าวินาทีสุดท้ายอ่ะ บรรยากาศในสนามช่วงเก้าวินาทีสุดท้าย
Final score, Toronto one oh three, our Clippers one hundred.
แพ้ว่ะ
เป็นไงบ้างคะเกมวันนี้
เสียดายจังหวะสุดท้าย rebound ไม่ได้
เกือบแล้วนะอีกนิดเดียวเองแต่ตอนช่วงท้ายเกมนี่ลุ้นระทึกมากเลยอะคนโอ้นั่งกันไม่ติดเลยทีเดียว
มันมากอ่ะ มันมาก มันมาก
การ์ดเขาก็จะแบบว่าให้เราออกนิดนึงนะคะเจ้าหน้าที่
โอ้โห สุดยอด
แต่เราก็เดินได้อีกนิดนึงค่ะเดินชิลๆเก็บบรรยากาศสักนิดนึง โหใกล้มากนะคะก็เป็นอีกเกม หนึ่งที่ใกล้อ่ะเป็นไงบ้างคะวันนี้
Floor level แล้ว เรียบร้อยครับวันนี้
เกมก็จบแล้วค่ะเดี๋ยวขอตัวกลับโรงแรมก่อนนะคะวันนี้
ไม่ไหว เสียดาย พักผ่อนครับพักผ่อน
เหนื่อยมากเลยค่ะแต่ว่าสนุกมากเลยขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะอย่าลืมกดไลค์กด
สนุกมาก
subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราทั้งคู่ด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
บา ย